เจ้าค่ะบรรยากาศงานเปิดตัว 30 สาวงาม Miss Universe Thailand 2020 อีกหนึ่งสาวที่กำลังมีประเด็นและมีกระแสและกำลังร้อนแรงก็คือพรฟ้านั่นเองค่ะนะคะ กับประเด็นที่เคยเกิดขึ้นกับนางวันนี้ พี่ๆสื่อมวลชนก็เลยต้องเรียกนางมาเคลียร์แล้วนางตอบแบบชัดเจนมาก ประเด็นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดี
หวังว่าพรฟ้าจะเข้ารอบ แต่ว่าพรฟ้าไม่ได้เข้ารอบเลยค่ะพอไปประกวดเมืองนอกพรฟ้าก็คาดหวังอีกว่าตัวเองจะได้มงทำเพื่อประเทศในทั้งสองเวทีนะคะ
อา
แต่ครั้งนี้มาพรฟ้าไม่คาดหวังเลยค่ะทำอย่างเดียวคือทำเต็มที่ทำเพื่อทุกคน
เห็นก่อนหน้านี้เราว่าตัดสินใจว่า
อืม
จะมาหรือไม่มาอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมาในครั้งนี้
คือจะบอกว่าเป็นโอกาสจริงๆ ต้องขอบคุณ TPN ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่นะที่
พรฟ้าพรฟ้า
เขาให้โอกาสจริง ๆ กับเด็กคนหนึ่งที่ ถ้าเอาจริง ๆ คือสังคมตราหน้าไปแล้วว่าเราผิด แต่ว่าเราเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อที่เราต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แล้วพรฟ้าก็พิสูจน์ตัวเองมา 5 ปี แล้วก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้พรฟ้ารู้สึกว่าการสู้ครั้งเนี้ย
เดินหน้าหน่อยจ้ะคุณฟ้าจ๋าเดินหน้าหน่อย
มันก็ เดิน
อ๋อได้ค่ะการสู้ของพรฟ้าครั้งนี้ไม่สูญเปล่า
ลูกเดินหน้ามาหน้าโอเค
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคผ่านโควิดมาได้ เราผ่านมันมาแล้วนะคะ เราอยากให้พลังตรงนี้เป็นพลังในการก้าวหน้าต่อไป เราเลยกลับมาเวทีนี้อีกครั้งนี่คือการเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบพรฟ้าตัดสิน
ต่อ ครั้งนี้มันคุ้มไหมอ่ะ
ความรู้สึกแรกที่แบบรู้ว่าตัวเองเข้าประกวด
ใจ นี่เลย เฮ้ยนี่คือเลียวมากเลยนะ ปกติไม่เคยกินหน้าสื่อเลย
อ่า
ค่ะ
แต่ว่า
กับเรื่องอะไร
ก็ไม่ดีใจมากว่างั้นเถอะ
มันคุ้มมากเลยใช่ไหมพรฟ้า
ค่ะ
ที่เราก้าวออกมามันคุ้มมากเลยใช่ไหม
มันคุ้มจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า เอาจริงๆ คนคนหนึ่งที่จะกล้ามาเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้อะจิตใจมันต้องเข้มแข็งแค่ไหน
อืม
แล้วก็พรฟ้าคิดว่ามันผ่านไปแล้วค่ะ แล้วพรฟ้าก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆ
ถือ
อดีตเรามันมีผลกับ
ถือว่าเออ
กำลังใจหรือมีผลกับหัวจิตหัวใจเรายังไงบ้างมันมีความกังวลไหม
ที่จริงอะถ้ามองในมุมกลับ คนที่ผ่านปัญหามาได้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของพรฟ้าที่จมปลักมา 5 ปีนะคะ จะบอกว่ามันเป็นกำลังใจที่ให้พรฟ้ายืนตรงนี้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ยืนด้วยขาสองข้างที่ปักลงดินแบบว่า
อืม
สู้ไม่ถอย
คิดว่าเวทีนี้เป็นเครื่องการันตีว่าความบริสุทธิ์ของตัวเราไหมพรฟ้า
ส่วนหนึ่งก็ด้วยค่ะแต่ว่าอย่างน้อยคือพรฟ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วดีกว่าที่เราไม่กลับมาทำอะไรเลย
อืม อืม อ่าตอนนั้นมัน ขอย้อนไปนิดนึงตอนนั้นมันเป็นต้น
เป็นการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองใช่ไหมคะที่เรา
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเรามี paper มาตลอด เรามีหลักฐานมาตลอด แต่เราไม่เคยออกมาพูดเพราะเรารู้ว่าตอนนั้นพี่ๆสื่อค่อนข้างสำคัญ
อ่า
แล้วเราก็ให้เกียรติพี่ๆสื่อ
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่พรฟ้าทำก็คือแค่พิสูจน์ตัวเองค่ะ
วันนี้เหมือนเราได้พูดแล้วเป็นไงบ้าง
หลักฐานที่เรา
เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมตอนนี้
คะเหมือนได้แบบ
โอ้ยจะบอกว่าเหมือนแบบเอาโลกที่เคยทับตัวเราออกไปเลย แล้วเราก็ก้าวสู่โลกใบใหม่ ที่เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับคนอื่นด้วย
พรฟ้าหลักฐานที่เราพูดถึงมันคืออะไรที่เราแบบ
เอามายืนยันความ
กอดไว้
ที่
บริสุทธิ์ของตัวเอง
ตลอด
ยืนยันความบริสุทธิ์ของเราได้
ที่กอดไว้ตลอดคือเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมของตัวเองค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งทุกคนอ่ะจะเห็นภาพข่าวว่าพรฟ้ามีการ ถือแสดงว่าเรามีคดียาเสพติดแต่ความจริงแล้วนั่นคือแค่กระบวนการทางกฎหมายกระบวนหนึ่ง
อา อือฮึ
ซึ่งหลังจากที่เราผ่านครบถ้วนมาแล้วอะค่ะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้ทำผิดนะ แต่ว่ามันมีการรับความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวจากสังคมมันก็เลยเกิดการตราบาปแบบนั้น
อา อืม
ดังนั้นก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน ถ้าคุณถูกนินทา คุณยังเจ็บเลยคุณถูกว่ากล่าวลับหลัง
อืม อือฮึ
คุณยังเจ็บเลย
อืม
คุณก็ต้องก้าวผ่านคำเหล่านั้นให้ได้ค่ะ พิสูจน์ตัวเอง เชื่อว่าวันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณ
เหตุการณ์นี้มันให้บทเรียนเราบ้างอะไรเราบ้างพรฟ้า
ไม่ประมาทในชีวิตค่ะ มีสติมากๆ แล้วรวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อยากทำอะไรทำแต่อะไรที่สุ่มเสี่ยงกับชีวิตตัวเอง
อืม
ก็ต้องระมัดระวังที่สุดค่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดบทเรียนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเหมือนพรฟ้าหรือเปล่า
แต่ก็ปฏิเสธ
ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเอาพรฟ้าเป็นบทเรียนเหมือนกันว่า
อืม
การคบเพื่อนผิด
อืม
การที่เข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เข้าไปอยู่ในที่อโคจรคุณไปได้นะ
อะฮะ อะฮะ
แต่คุณต้องระวังตัว
อืมอือฮึ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อให้เราไม่มีสารเสพติดในร่างกายแต่เราเอาตัวเองไปอยู่ในปาร์ตี้ยาแบบนั้นนะคะ
มีตัวเออ ณจุดนั้น
มันก็กระทบกับภาพลักษณ์นางงามเหมือนกันนะคะพรฟ้า
ถามว่ากระทบไหมกระทบตรงที่เราเป็นวัยรุ่น แล้วเราไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เพราะความไม่คาดคิดอะมันคือความประมาทค่ะ
อืม
ดังนั้นคือพรฟ้าเรียนรู้ตรงนี้แล้ว
อืม
แล้วพรฟ้าก็เลือกที่จะมาเป็นตัวอย่างให้กับสังคม มันคือการเอาจิตใจของที่เข้มแข็งของพรฟ้า เอาจริง ๆ มันคือเอามาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้เลยว่า เอามาตีแผนให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตของเด็กคนนี้มันเจอเรื่องแบบนี้มา แล้วถ้าทุกคนมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอะทำไมไม่ใช้ให้อย่างมีสติล่ะ
อืม
วันนี้เข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
เข้มแข็งแค่ไหนคะพี่ๆ
ตอนนั้นมันย่ำแย่ขนาดไหนครับที่โดนกระแส
พรฟ้าเข้มแข็งมาทุกวันนี้ได้ ปาดน้ำตามาแบบ3 ปีเต็มในการที่เกือบเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืมอะฮะ
เฉียด ประสบการณ์การฆ่าตัวตาย ดังนั้นคือ วันนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะน้ำตาที่พรฟ้าเห็นในวันนี้น้ำตาที่เออในวันนี้คือ
อะฮะ
น้ำตาของนักสู้ที่มันผ่านปัญหามาแล้ว
พรฟ้าตอนนั้นแรงกดดันขนาดถึงทำให้เราคิดฆ่าตัวตายเลยเหรอ
โอ้ยคุณมี่ เพราะว่ามันโดนแบบตราหน้าจากสื่อเยอะมากโดนเข้าใจผิดจากสังคมเยอะมากโดยที่เราแบบไม่มีโอกาสได้มาแก้ตัวเลยด้วยซ้ำ
อะฮะ อะฮะ อืม
ดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยชีวิตเราเฟลอะเพราะเราตั้งความหวังไว้สูง
อะฮะ อืม
แต่ว่าหลังจากที่ทำความเข้าใจกับตัวเอง
อา
เรียนรู้กับความผิดพลาดยอมรับมัน
อืม
แก้ไขมัน แล้ววันนี้พรฟ้าเลือกที่จะก้าวผ่านมัน เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนค่ะ
อืม
กับคนที่เขายังติดภาพตรงนั้นอยู่เขายังไม่เข้าใจเรายังไม่ได้ให้โอกาสเราเราอยากจะพูดกับเขายังไงบ้างอะคะ
เออยังเข้าใจผิดเหรอ อะไร
ถ้าคุณทำผิดคุณก็อยากได้โอกาสพรฟ้าทำผิดพลาดในชีวิตพรฟ้าก็อยากได้โอกาส ใจเขาใจเราค่ะ
อืม
หวังไหมครับการมาครั้งนี้
ถ้าพูดโอ้ยจะบอกว่าไม่หวังก็ไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าพรฟ้าคาดหวังไว้เลเวลนี้
อ่า อ่า
แต่จะทำให้เกินมากกว่าเลเวลที่พรฟ้าคาดหวังค่ะ
อืม
แต่แฟนๆนางงามคาดหวังว่าเราต้องมง
พรฟ้าว่าศักยภาพของพรฟ้ามันประจักษ์ทุกสายตานะคะ แต่ว่าในกระบวนการของการประกวดมันก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่พิจารณาแต่อย่างที่สูงที่สุด เราก็จะทำให้เต็มที่ในแบบที่เราทำได้
อืม
โอเคไหม
โอเ
เอาขอบคุณ
ขอบคุณ
ค
แฟนนางงามหน่อยได้ไหมคะเพราะเขาเชียร์เราเยอะ
มากจ้ะ
ขอบคุณแฟนนางงามหน่อยค่ะนิด
มาก
จะบอกว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าพรฟ้ามันยืนอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะความรักจากพี่ๆจริงๆเพราะความรักจากแฟนนางงามจริงๆแล้วกำลังใจทุกกำลังใจพรฟ้ารับรู้พรฟ้าตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองพรฟ้ามีเวลาพรฟ้าเข้าไปใน
นึง
inbox IG ขอบคุณแรงมหาศาลที่ส่งมาให้พรฟ้ามากๆแล้วพรฟ้าก็ ขอขอบคุณพี่ๆตรงนี้เลยนะคะว่าพรฟ้าจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่า
หมดอีพี